เมื่อกลางวันนี้พระนำสมาทานสิมหาพุ่งขวางหลอดลม เลยเป๋ไปเรื่องอื่นคือคือไม่ไหว เป็นนั้นว่าวันนี้เป็นวันต้น ในการเจริญพระกรรมฐาน ความจริงการเจริญกรรมฐานนี้ถ้าพูดกันมากมันจำไม่ไหวนะไหวไหม ไหวไหม ไม่หมด ไม่หมดก็พูดน้อยๆ ไปน้อยเจริญกรรมฐานแล้วก็จบ จะหมดไหม การเจริญพระกรรมฐาน พระพุทธเจ้ามีความมุ่งหวัง ต้องการให้ทุกคนพ้นทุกข์ ว่าคำว่าทุกข์เนี่ยแปลว่าทนได้ยาก เราจะเกิดที่ไหนมันก็ทุกข์ เกิดในโลกมนุษย์โลกมนุษย์ก็เต็มไปด้วยความทุกข์ ทุกข์จากความหิว ความกระหายจากการป่วยไข้ไม่สบาย ความแก่การความปรารถนาไม่สมหวังการพลัดพรากจากของรักของชอบใจและมีความตายในที่สุด รวมความว่าโลกมนุษย์จริงๆไม่มีอะไรสุขมีแต่ทุกข์อย่างเดียวใช่ไหม เพราะอะไรการทุกข์ก็เพราะว่าความเกิดมีร่างกายเป็นสำคัญ ถ้าเราจะหนีไปเกิดในแดนสัตว์เดรัจฉานก็ทุกข์มากขึ้น เพราะสัตว์เดรัจฉานจะเขาจะเลี้ยงดียังไงก็ตาม ก็มีความปรารถนาไม่สมหวัง อยากกินอย่างนี้ก็ให้อย่างโน้นอยากกินอย่างโน้นก็ให้อย่างนี้ ดีไม่ดีก็ถูกคนข่มเหงบ้างอะไรบ้าง ก็สัตว์เดรัจฉานจริงๆเขาไม่มีกฎหมายแน่นอนไม่ไม่ใครคุ้มครอง จะถอยหลังไปเกิดในแดนนรกก็ดี แดนเปรตก็ดีแดนอสุรกายก็ดี ทั้งสามแดนนี้มีแต่ทุกข์อย่างเดียวไม่มีการผ่อนทุกข์ ต่อมาถ้าเราจะเกิดเป็นเทวดาหรือพรหม เทวดาก็ดีพรหมก็ดีท่านมีความสุข แต่มีความสุขเฉพาะเวลาที่เป็นเทวดาหรือพรหม แต่พอหมดบุญวาสนาบารมีก็กลับมาทุกข์ใหม่ เหมือนกับบรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลายที่นั่งที่เนี่ย ทุกคนที่นั่งที่นี้ที่ไม่เคยเกิดเป็นเทวดาหรือพรหมนั้นไม่มี เพราะว่าต่างคนต่างบำเพ็ญบารมีมาดีแล้ว ที่ว่าบำเพ็ญบารมีมาดีเพราะอะไรเพราะว่าการเจริญกรรมฐานของบรรดาแต่พุทธบริษัท ถือว่าเป็นมหากุศลใหญ่ ในการปฏิบัติกรรมฐานนี้ทำได้ยากไม่ใช่ได้ง่าย เพราะว่าเป็นบุญท่านสูงสุดในพุทธศาสนา ได้การเดินทางมาก็เสียเงินเสียทองนี่ทองอาจจะไม่ได้เสียนอกจากตัวล้วงกระเป๋า แต่ซื้อเสียเงินบ่อยๆก็เท่าซองหนึ่งทองหนึ่งบาทใช่ไหม รวมความว่ามานั่งก็นั่งด้วยความลำบาก ต้องเบียดเสียดยัดเยียดกัน ถ้าอย่างนี้ไม่มีขันติความอดทน หรือว่าไม่มีจิตที่เป็นมหากุศลนั่งทนไม่ไหว รวมความว่าทุกคนที่มานั่งที่นี่ก็ดี หรือว่าที่อื่นก็ตามตั้งใจบำเพ็ญกุศลได้ดีแสดงว่าบุญบารมีเก่ามีมาก นี่คนที่มีบุญบารมีขนาดนี้ จะไม่เคยผ่านการผ่านการเกิดเป็นเทวดาหรือพรหมนั้นไม่มี ต้องผ่านการเป็นเทวดาหรือพรหมกันมาแล้ว แล้วทำไมมานั่งหิวข้าวทำไมอ่ะ ทำไมไม่ไปอยู่เป็นเทวดาหรือพรหมอ่ะ อ๋อแต่ผู้หญิงไม่ได้เป็นเทวดานะเป็นนางฟ้า ใช่ไหม ก็รวมความว่าที่มาอย่างนี้เพราะบุญจากวาสนาบารมีที่เป็นเทวดาหรือพรหมมันหมด บุญส่วนนั้นหมดก็ต้องกลับมาทุกข์ใหม่ ก็รวมความว่าเทวดาก็ดีพรหมก็ดีไม่หมดทุกข์ รวมความว่าแดนทั้งหมดนี่ไม่มีแดนใดพ้นทุกข์ ที่พระเจ้าต้องการให้ทุกคนพ้นทุกข์ก็คือพระนิพพาน พระนิพพานนี่เป็นแดนที่พ้นทุกข์จริงๆขึ้นที่ว่าความหนักใจนิดหนึ่งไม่มีในพระนิพพาน นี่คนที่จะไปพระนิพพานได้ต้องเป็นคนมีจิตสะอาด เวลานี้ก็ไม่ลำบากว่าจิตสะอาดนะผงซักฟอกมีมาก อยากจิตสะอาดกินผงซักฟอกไปมากๆไง เนี่ยฟอกจิตแต่ฟอกใจฟอกใจนะไม่จิตนะ ให้ใจมันเป็นก้อนเนื้อจิตที่นำมาทำเออมากกว่าจะฟอกไม่ได้นะ ก็รวมความว่าต้องจิตสะอาด ถ้าจิตจะสะอาดมันแล้วมันสะอาดตรงไหนสกปรกตรงไหน ต้องรู้จุดของการสกปรกของจิตจึงพบความสะอาดได้ ความสกปรกของจิตคือรากเหง้าแห่งความสกปรกก็มีสาม หนึ่งโลภะความโลภ สองโทสะความโกรธ สามโมหะความหลง ถ้าเราจะไปนิพพานได้จริงๆก็ต้องขุดรากเหง้ากิเลสทิ้ง ถ้าขุดรากเหง้ากิเลสสามรายการนี้ทิ้งได้เราไปนิพพานได้ ถ้ายังขุดรากเหง้ากิเลสสามรายการนี้ทิ้งไปไม่ได้เราก็ไปนิพพานไม่ได้ นี่การจะขุดรากเหง้าของกิเลสก็ต้องตัดโลภะความโลภ ด้วยอารมณ์ที่ทรงตัวคือจาคานุสติกรรมฐาน คำว่าจาคานุสตินี่ก็แปลว่านึกถึงการสงเคราะห์ นึกถึงการให้ อย่างนี้ไม่ต้องนั่งภาวนา คิดว่าคนก็ดีสัตว์ก็ดีถ้ามีความทุกข์ ถ้าไม่เกินวิสัยที่เราจะช่วยได้เราจะช่วยให้มีความสุข อย่างนี้ยังไม่ได้ให้แต่ใจนึกจะให้ที่เรียกว่าจาคานุสติกรรมฐาน จะเรียกว่ากรรมฐานกองนี้ไม่ต้องนั่งภาวนาเพียงแค่จิตคิด บางเอิญถ้าโอกาสมีจะให้ได้เราก็สงเคราะห์ตามกำลังที่เราจะพึงให้ อย่างนี้ท่านเรียกว่าทานบารมี เพราะอาศัยจาคานุสติกรรมฐานประจำใจ แล้วก็มีทานบารมีการให้เป็นบางครั้งบางคราวตามโอกาส อย่างนี้เป็นการตัดโลภะความโลภ การให้ได้ครั้งหนึ่ง ในการคิดจะให้ครั้งหนึ่งเกิดขึ้นเวลานั้นที่เป็นการ จังหวะนั้นถือว่าเป็นจังหวะทำลายความโลภไปจุดหนึ่ง ถ้าทำบ่อยๆเข้าคิดบ่อยๆเข้าจนจิตทรงตัว ความโลภจะสิ้นกำลังหมดความโลภ ต้องค่อยๆทำนะ แล้วต่อไปรากเหง้าของกิเลสที่สองก็คือโทสะความโกรธ โทสะความโกรธที่เกิดได้จากการเผลอหรือว่าขาด เมตตาความรักกรุณาความสงสาร โดยเฉพาะอย่างยิ่งเอาเต็มอาการก็เต็มหลักก็คือพรหมวิหารสี่ คือหนึ่งเมตตาความรักสองกรุณาความสงสาร สามมุทุตามีจิตอ่อนโยนไม่อิจฉาริษยาใคร เห็นคนอื่นได้ดีพอยินดีด้วยแล้วก็สี่อุเบกขาวางเฉย ถ้าอารมณ์สี่ประการนี้ประจำใจความโกรธไม่ปรากฏ ถ้าเป็นฌานโลกีจะระงับความโกรธได้ชั่วคราวความโกรธจะเบา ถ้าพูดอย่างย่อๆทำแบบเบาๆก็ฝึกการรักษาศีล เพราะการรักษาศีลนี่ต้องมีคุณธรรมสองอย่างประจำใจนะคือหนึ่งเมตตาความรักสองกรุณาความสงสาร การรักษาศีลครั้งหนึ่ง เราตัดความโกรธไม่ได้แต่ข่มความโกรธไว้ได้ชั่วคราว อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นการทำลายความกำลังความโกรธให้ทรุดตัวลง ถ้าทำบ่อยๆไม่ช้ากำลังความของโกรธจะถอยลงถ้าถอยมากๆจิตจะมีความสุข แล้วก็เป็นก้าวที่สองที่เราจะเข้านิพพาน ก้าวที่สามก็โมหะความหลง คือความหลงเป็นบุคคลไล่ไม่รู้เหตุความเป็นจริง ขาดขาดความสติความ ขาดสติการระลึกนึกถึงได้ขาดการยับยั้ง แล้วขาดการใช้ปัญญา ตัวนี้ก็เป็นตัวใหญ่ แต่ว่าถ้าค่อยๆใช้อารมณ์จิตจะชินนั่นก็คือนึกไว้เสมอว่าชีวิตนี้มันต้องตาย ถ้าเราจะตายแล้วอะไรบ้างที่เราจะแบกไว้ได้ สิ่งที่เรารักทั้งหมดที่เรียกว่าราคะจริตก็ดี แล้วทรัพย์สมบัติทั้งหลายทั้งหมดก็ดีเราไม่สามารถจะแบกไปเมืองผีได้ สิ่งที่เราจะนำไปได้ก็มีสองอย่างคือความดีกับความชั่ว ถ้าตามภาษาที่ใช้กันก็คือบุญกับบาปบุญเนี่ยแปลว่าดีบาปแปลว่าชั่ว จากนั้นในเมื่อเรานำไปไม่ได้เราก็จะยับยั้ง ตัดยับยั้งใจคิดว่าขึ้นชื่อว่าร่างกายเป็นปัจจัยของความทุกข์ ความแก่เข้ามาถึงกายกายมันก็ทุกข์ ความปรารถนาไม่สมหวังเข้ามาถึงกายมันก็ทุกข์ ความทรุดโทรมเข้ามาถึงกายมันก็ทุกข์ความป่วยไข้ไม่สบายเข้ามาถึงก็เป็นปัจจัยของความทุกข์ ความพลัดพรากจากของรักของเจ้าชอบใจเกิดขึ้นก็ทุกข์ทางกายเหมือนกันเพราะอาศัยมีกาย แต่ทุกข์จริงๆก็คือตัวใจใจไปเกาะกายมากเกินไป เราก็หาค่อยๆวางคิดตามความเป็นจริง ว่าร่างกายที่ความจริงมีความเกิดในเบื้องต้น แล้วก็มีความแปรปรวนในท่ามกลาง ในที่สุดมันก็ตาย ก็ใช้กำลังใจกำลังปัญญาเขารับทราบ คิดไว้ทุกวันตื่นนอนขึ้นมาคิดว่าชีวิตนี้ต้องตาย มันจะตายเมื่อไรเราบอกเวลาไม่ได้แต่ว่าเราเตรียมพร้อมไว้ จะตายขนาดเมื่อไรก็ตามทีไม่ขอกลับมาเกิดต่อไป จุดที่จะไปก็คือนิพพานนี่อันนี้เป็นอารมณ์ไข้ครวญนะว่าย่อๆย่อก็ปาก็ไปยี่สิบนาทีสิบนาทีกว่า ตอนนี้เวลาที่เจริญกรรมฐานจริงๆก่อนที่บรรดาญาโยมจะทั้งหลายจะภาวนา จะก่อนที่จะภาวนาก็ใช้พิจารณาคืออารมณ์คิดเสียก่อน ว่าที่เราจะต้องการเจริญกรรมฐานนี้เราต้องการพระนิพพาน แต่พระนิพพานต้องการบุคคลเช่นไหน คนประเภทไหนที่ไปนิพพานได้ ก็ทราบตามที่พระเจ้าทรงสั่งสอนว่าคนต้องมีจิตสะอาดจากโลภะความโลภ สะอาดจากโทสะความโกรธสะอาดจากโมหะความหลง ในการที่เราจะทำลายความโลภความโกรธความหลงทำยังไง อันดับแรกเราต้องเป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์ รู้จักการให้ทานทำลายโลภะความโลภ มีศีลทรงตัวบ้างบางครั้งก็ขาดบางครั้งก็มีเป็นของธรรมดา ขณะใดที่ศีลทรงตัวขณะนั้นบรรเทาความความโกรธ แล้วต่อไปก็ต้องมีปัญญา รู้จักทำใจให้ทรงตัวที่เรียกกันว่าสมาธิ แล้วก็มีปัญญาใคร่ครวญตามความเป็นจริง รวมความแล้วจิตเขายอมรับนับถือกฎของธรรมดา ว่ากฎธรรมดาของชาวโลกมีอะไรบ้าง ที่เป็นธรรมดาจริงๆเหมือนกันหมดก็คือหนึ่งเมื่อเกิดแล้วต้องแก่ เกิดมาหนึ่งวันก็แก่ไปหนึ่งวันเกิดสองวันก็แก่ไปสองวันอันนี้เป็นธรรมดาของชาวโลก ยอมรับนับถือธรรมดาไว้ ต่อไปเมื่อแก่มากๆเข้าร่างกายก็ต้องสิ้นกำลังกำลังน้อยลงไปถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา ให้รู้ตัวว่าเราต้องแก่ แต่จะอยู่ถึงแก่ขนาดไหนก็ตามมีจิตใจพร้อมไว้ ว่าถ้าแก่เห็นคนอื่นเขาแก่ว่าถ้าแก่ขนาดนี้เมื่อไรเราจะทำใจแบบไหน เพราะคนแก่ยังมีความปรารถนาไม่สมหวังร่างกายไม่ดีแรงไม่ดีเป็นต้นหูตาก็ไม่ดีใช้งานไม่สะดวก ต้องเตรียมใจไว้ว่าถ้าความแก่เข้ามาถึงต้องทำยังไง ต่อไปกฎธรรมดาของร่างกายเมื่อมีร่างกายแล้วต้องมีป่วย การป่วยไข้ธรรมดาเป็นความจริงของร่างกายเราหนีไม่ได้ ก็ต้องรักษากำลังใจว่าถ้าเราป่วยอย่างเขาเราจะทำใจแบบไหน คือว่าจิตใจจะต้องไม่กระวนกระวายเกินไปถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา แต่ทุกขเวทนามีก็รักษาตามหน้าที่ คิดว่าการรักษาเป็นการระงับทุกขเวทนา แต่ว่าถ้ารักษาไม่หายไม่จะตายก็ตามใจมัน ถ้ามันตายคราวนี้ถือว่าเป็นการตายครั้งสุดท้าย ขึ้นเจอความตายจะไม่มีกับเราอีกนั่นคือเราต้องการนิพพานถ้าอารมณ์จับไปอย่างนี้นะ อย่างนี้จิตใจจะเป็นสุข ในเมื่อจิตยอมรับต้องถือกฎธรรมดาความวุ่นวายของจิตก็มีน้อย เพราะว่าทุกอย่างเป็นเรื่องธรรมดาหมด คนเกิดมาแล้วแก่ก็ธรรมดา ป่วยไข้ไม่สบายก็เป็นธรรมดาของคน การพลัดพรากจากของรักของชอบใจก็เป็นธรรมดาของคน ความตายเข้ามาถึงก็เป็นธรรมดาของคนทุกคนต้องประสบเหมือนกันหมด ตอนนี้เมื่อจิตยอมรับแล้วถือกฎธรรมดาแล้วเป็นยังไงความวุ่นวายของจิตก็ไม่เกิด เพราะมีความรู้ตามความเป็นจริงว่าโลกนี้เป็นอนิจจังคือไม่เที่ยง ถ้ายึดถือเกินไปก็เป็นทุกข์ เราไม่ยึดถือมันเสีย เพราะในที่สุดก็เป็นหน้าตามันก็พัง เมื่อคิดอย่างนี้แล้วก็ตั้งใจคิดว่าการเจริญภาวนาคราวนี้เราต้องการนิพพาน ขึ้นที่ว่าการเกิดเป็นมนุษย์ก็ดีเทวดาก็ดีพรหมก็ดีจะไม่มีสำหรับเราเราต้องการจุดเดียวคือนิพพาน หลังจากนั้นก็ฝึกตามอารมณ์ของกรรมฐาน อารมณ์กรรมฐานโดยย่อเบื้องต้นก็เหมือนกันหมดทุกกองกรรมฐานจริงๆมีสี่สิบกอง แต่เบื้องต้นปฏิบัติเหมือนกัน อันดับแรกกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก เวลาหายใจเข้ารู้อยู่หายใจเข้า หายใจออกยาวรู้หายใจออกรู้อยู่หายใจออก รู้ลมหายใจเข้าก็ดีรู้ลมหายใจออกก็ดีอย่างนี้ชื่อมีสมาธิในอานาปานุสติ แต่ก็ยังถือเป็นการหยาบอยู่ ถ้าให้ละเอียดให้ใจเข้ายาวหรือสั้นหายใจออกยาวหรือสั้นก็รู้ด้วยอย่างนี้ละเอียด ขณะใดใดที่จิตรู้ลมหายใจเข้าใจออกขณะนั้นชื่อจิตมีสมาธิ สมาธิเนี่ยแปลว่าตั้งใจมั่น ตั้งใจมั่นคือรู้ลมเข้ารู้ลมออก นี่เป็นกรรมฐานกองที่หนึ่งในกรรมฐานสี่สิบที่เรียกว่าอานาปานุสติกรรมฐาน แล้วก็เป็นกรรมฐานที่มีความสำคัญมาก อีกสามสิบเก้ากองจะทรงความเป็นฌานได้ จะมีสมาธิได้ต้องอาศัยกองนี้เป็นเป็นบาทเป็นฐานอยู่ หากว่าเราไม่ยึดถือลมหายใจเขาออกเป็นเกณฑ์จิตเป็นสมาธิไม่ได้ เพราะอานาปานุสติเป็นกรรมฐานเป็นกรรมฐานป้องกันอารมณ์ฟุ้งซ่านของจิต ต่อไปก็ภาวนา คำภาวนานี่บรรดาญาโยมพุทธบริษัทกรรมฐานตั้งสี่สิบกอง และคำภาวนาก็ไม่ใช่สี่สิบอย่าง อย่างพุทธานุสติกรรมฐานนี่การภาวนาเป็นร้อยเป็นพัน ให้เลือกคำภาวนาเอาตามชอบใจแต่จะนึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นที่เคารพก็ใช้ได้ ให้โดยทั่วไปที่ก็สอนกันในเบื้องต้น มาใจภาวนาว่าพุทโธ นี่พุทโธเป็นพุทธานุสติกรรมฐานคำภาวนานี้ไม่จำกัดนะใครภาวนาว่ายังไงก็ได้ นี่ถ้าภาวนาว่าพุทโธต้องการจิตในสมาธิ เวลาให้ใจเข้านึกตามว่าพุท เวลาให้ใจออกนึกตามว่าโธ และการให้ใจเข้าให้ใจออกก็ดีจงอย่าบังคับลมให้ใจ การที่จิตไปรับทราบลมหายใจเข้าลมหายใจออกก็เพื่อต้องการสมาธิคือการตั้งใจมั่น คือตั้งใจรับทราบว่าเวลานี้ให้ใจเข้าหรือเวลานี้ใจออก อันนั้นเป็นสมาธิแล้ว แล้วต่อไปถ้าภาวนาด้วยให้ใจเข้านึกว่าพุทธใจออกนึกว่าโธ ขณะใดที่รู้อยู่รู้ลมหายใจเข้าออกก็ดี รู้คำภาวนาก็ดีเพิ่งทราบว่าเวลานั้นจิตเป็นสมาธิ แต่เวลาเจริญสมาธิขบรรดาญาโยมพุทธบริษัท จงอย่าสนใจกับคำว่าฌานเกินไป ความจริงคำว่าฌานเนี่ยเป็นของดี แต่บังเอิญท่านคิดว่าเวลานี้ฌานเล็กเวลานี้ฌานไม่ใช่ฌานเล็กนะ ฌานหนึ่งสองสามสี่ถ้าจิตไปสนใจกับฌานมากไปจิตจะวุ่นวาย ให้ต้องการอย่างเดียวคืออารมณ์เป็นสุข ที่พระพุทธเจ้าทรงเรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทาจะทำสายกลางๆการทรงสมาธิไม่ต้องใช้อารมณ์เครียด อารมณ์เครียดน่าจะเหนื่อยเกินไป จะอึดอัดมากเกินไปให้ใช้อารมณ์แค่พอสบายๆทำแค่ใจเป็นสุขให้ใจเข้าก็รู้อยู่ให้ใจออกก็รู้อยู่ ถ้ารู้คำภาวนาตาม ถ้าจิตใจวันนั้นได้แค่ไหนพอใจเท่านั้นแค่อารมณ์เป็นสุข อย่าไปคิดว่าวันนี้ทรงฌานหนึ่งพรุ่งนี้ทรงฌานสองฌานสามฌานสี่ สมมติว่าวันนี้เราไม่มีเวลาพักผ่อน แต่ก็เป็นการบังเอิญเวลาเจริญอานาปานสติกรรมฐานก็ดีภาวนาก็ตาม จิตเป็นสุขมาก แต่พอวันรุ่งขึ้น คิดว่าวันนี้เราจะพักผ่อนให้ดีทำให้ดีกว่าวันนี้อย่างนี้พัง คำว่าฟังว่าจิตตั้งใจคิดจะทำดีเป็นอารมณ์อารมณ์ฟุ้งซ่านวันนั้นไม่สามารถจะคุมสมาธิได้เลย ดังนั้นขอบรรดาแต่พุทธบริษัทเวลาเจริญสมาธิขอให้ปล่อยใจตามสบาย อย่าเร่งรัดใจอย่าคิดว่าจะทำขนาดไหน ทางนี้เว้นแต่ผู้ทรงฌาน ผู้ทรงฌานจริงๆก็สามารถบังคับจิตได้สามารถบังคับสมาธิได้ต้องการขนาดไหนก็ได้นั่นผู้คล่องตัวแล้ว ถ้าฝึกใหม่ๆจงอย่าบังคับจิต นี้เวลาที่เราเจริญที่ทำแบบเมื่อกี้ที่พูดเมื่อกี้นี้รู้ลมหายใจเข้าออกก็ดี รู้คำภาวนาก็ดีท่านเรียกว่าสมถภาวนา คือเป็นอารมณ์สงบใจ ให้ถามว่าเราทำแบบนี้จะเจริญวิปัสสนาญาณด้วยได้ไหม ก็ต้องตอบว่าการรู้ว่าการเกิดในมนุษย์โลกเป็นทุกข์ก็ดี และโลกนี้เป็นอนิจจังไม่เที่ยงก็ดี อยู่ในโลกนี้เต็มไปด้วยความทุกข์ อยู่ในอบายภูมิก็เต็มไปด้วยความทุกข์ก็ดี เป็นเทวดาและพรหมมีความสุขมีมีความสุขไม่นาน เมื่อหมดบุญวาสนาบารมีก็ต้องกลับมาทุกข์ใหม่นี่ก็ดี จิตต้องการนิพพานก็ดีอันนี้เป็นวิปัสสนาญาณ แต่ความจริงวิปัสสนาญาณเนี่ยขึ้นต้นก่อน วิปัสสนาคือตัวปัญญาต้องขึ้นก่อน ขึ้นก่อนว่าการเกิดเป็นทุกข์เราไม่ต้องการอีกก็นึกว่าทุกข์มีอะไรบ้าง อะไรก็ตามที่มีการขัดข้องในอารมณ์สิ่งนั้นเป็นทุกข์ มีการทำให้ร่างกายไม่สบายสิ่งนั้นเป็นทุกข์เราก็ต้องคิดว่าทุกอย่างนี้จะเกิดได้เพราะสายความเกิดเป็นสำคัญ ถ้าเราไม่เกิดมาอย่างนี้ทุกอย่างนี้ไม่มี แดนใดที่มีความสุขแดนที่มีความสุขจริงๆก็คือนิพพานอย่างนี้เป็นวิปัสสนาญาณ รวมความการทำครั้งเดียวก็ต้องมีทั้งศีลสมาธิปัญญา เรื่องศีลมีความสำคัญถ้าศีลบกพร่องสมาธิไม่เกิด ถ้าเกิดมาเดี๋ยวเดียวมันก็สลายตัว เพราะว่าการบกพร่องของศีลแสดงว่าจิตมีความวุ่นวายรุ่มร้อนมาก ถ้าหากว่าจิตทรงศีลมีมีเมตตาความรักกรุณาความสงสารควบคุมจิตก็มีความเยือกเย็น เมื่อมีธรรมะสำหรับการควบคุมใจอย่างนี้จิตก็เป็นสุขมีความเยือกเย็นสมาธิก็เกิด เมื่อศีลมีการทรงตัวสมาธิก็เกิดทันที เมื่อสมาธิเกิดขึ้นแล้วปัญญาก็เกิดทันทีเหมือนกัน รวมความการเจริญกรรมฐานบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทวันนี้นะ พูดไปพูดมาพูดมาพูดไปคนพูดเองก็จำไม่ได้ คนฟังจำได้ไหม ฮะ ได้จำเป็นฉันพูด ถ้าบอกจำไม่ได้ฉันนั่งโดยังจำไม่ได้แล้วคุณจะจำอะไร ก็รวมความว่าวันนี้ก็ขอสรุป ว่าก่อนจะภาวนา ให้ทุกคนยอมรับความเป็นจริง ว่าการเกิดในมนุษย์โลกมันมีแต่ความทุกข์ไม่มีความสุข ที่เราเข้าใจว่าสุขนั้นมันไม่สุขจริงมันอมมันมาประกอบกับทุกข์เข้ามาด้วย ความเกิดก็ทุกข์ ความแก่ก็ทุกข์ ความป่วยไข้ไม่สบายก็ทุกข์ ความปรารถนาไม่สมหวังก็ทุกข์ ความพลัดพรากจากของรักของชอบใจก็ทุกข์ความตายเข้ามาถึงก็ทุกข์ ถ้าเรายังต้องเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะเพียงใดเราก็ทุกข์อย่างนี้ไม่เป็นเรื่อง เทวดากับพรหมมีความสุขจริงคือสวรรค์กับพรหมโลกมีความสุขจริง ในขณะที่เป็นอยู่สวรรค์ก็ดีพรหมโลกก็ดีไม่มีทุกข์แน่ แต่ว่าทุกข์จะเกิดขึ้นกับท่านผู้นี้ในเมื่อหมดบุญวาสนาบารมี พอใกล้จะจุติก็เกิดความไม่สบายใจ พอเราจากความเป็นเทวดาหรือพรหมไปแล้วเราจะไปอยู่ที่ไหน ถ้ามองดูโลกมนุษย์ก็เต็มด้วยความทุกข์ มองในอบายภูมิหาสุขไม่ได้เลยไม่มีการผ่อนความทุกข์ แล้วก็หาความเป็นจริงว่าแดนที่ไม่ทุกข์มีแดนเดียวคือพระนิพพาน เราปฏิบัติพระนิพพานยังไงก็หนึ่งเราจะมีศีลให้บริสุทธิ์ มันอาจจะมีศีลไม่บริสุทธิ์ตลอดวันก็ไม่เป็นไรมีความจำเป็นถ้ามีอยู่ ก็เวลาไหนที่รักษาศีลรักษาศีลด้วยความจริงใจให้บริสุทธิ์จริงๆและรายการในสองเวลานั้นก็เจริญสมาธิจิต เจริญสมาธิจิตทำใจเบาๆสบายๆให้ใจเข้ารู้อยู่ให้ใจเข้า หายใจออกรู้อยู่ให้ใจออกและควบกับคำภาวนา คำภาวนานี้ไม่จำกัดถ้ายังไม่มีคำภาวนาใช้คำภาวนาว่าพุทโธ หายใจเข้านึกว่าพุทธหายใจออกนึกว่าโธแค่สบาย แต่ภาวนาไปภาวนาไปถ้าบังเอิญจิตก็เกิดเกิดความวุ่นวายเกิดขึ้น ไม่สามารถจะคุมอารมณ์ได้อยู่ให้เลิกเสียอย่าฝืนถ้าฝืนจะเป็นโรคซึมเศร้า นะถ้ากำลังใจมีความสุขพอจิตคลายจากสมาธิ ก็ใช้อารมณ์เวลานั้นจิตบริสุทธิ์มาก เพราะกำลังภาวนาก็ดีแล้วสมาทานศีลแล้วจิตเริ่มบริสุทธิ์ พอเริ่มทำสมาธิตอนนั้นนิวรณ์ไม่กวนใจกิเลสหยาบไม่กวนใจจิตก็บริสุทธิ์ มันกำลังสมาธิคลายตัวก็คิดในใจ ย้อนถึงความเป็นจริงว่าการเกิดในมนุษย์โลกมันเป็นทุกข์เราไม่ต้องการมันอีก ในอบายภูมิทั้งหมดเป็นทุกข์มากเราไม่ต้องการมันอีก การเป็นเทวดาหรือพรหมมีสุขนี่แหละแต่ว่าสุขไม่นานเราไม่ต้องการอีกไม่อีกเราต้องการจุดเดียวคือนิพพาน ทำใจไว้เพื่อนิพพานตอนก็ตอนทำให้มันก็คลายสมาธิ จะนั่งจะนอนจะยืนจะเดินจะเล่นตามสบายพอใจสบายแล้วก็นึกในใจ ว่านิพพานไม่ได้ในความสุขเราตั้งใจว่านิพพานทำยังไง ก็ตั้งใจภาวนาเบาๆว่านิพพานสุขขัง นึกในใจนะ ทำงานไปด้วยดูโทรทัศน์ไปด้วยฟังวิทยุไปด้วยก็ได้พอก็มีกำลังใจเกิดขึ้นนึกในใจว่านิพพานสุขขังนิพพานสุขขัง อย่างนี้ต่อไปที่กำลังใจทรงตัว ค่อยๆค่อยๆทำค่อยๆคิดค่อยๆฝึก ไม่ช้าอารมณ์ชินจะเกิดขึ้นในเมื่ออารมณ์ความชินเกิดขึ้นก็เป็นฌาน ต่อไปจิตใจก็รักพระนิพพานเมื่อรักพระนิพพานยังไงก็ตีหวนกลับ อารมณ์ต้องการนิพพานจริงๆพยายามตัดโลภะความโลภ ก็พยายามตัดโทสะความโกรธพยายามตัดโมหะความหลงในเมื่อความพยายามเกิดขึ้นก็ชื่อว่ามีกำลังตัดแล้ว ค่อยเกิดตัดทีละน้อยละน้อย ถ้าทำใจอย่างนี้บ่อยๆจะมีอารมณ์จริง เวลาจะตายบรรดาท่านพุทธบริษัท หากว่าท่านเห็นพระพุทธเจ้าอยู่ใกล้พระอรหันต์อยู่ใกล้เวลานั้นปฏิพานแน่ ถ้ายังเห็นว่าอรหันต์อยู่ไกลก็ไม่เป็นไร ถ้าเห็นพรหมอยู่ใกล้ถ้าตายแต่ถ้าแบบนั้นตายแล้วเป็นพรหม เห็นพรหมไกลห่างหน่อยก็ไม่ไรเห็นเทวดาอยู่ใกล้นางฟ้าอยู่ใกล้อย่างนี้เป็นจึงเทวดาและนางฟ้า ถ้าเห็นว่าคนมาสี่คนเป็นผู้เชิญท่านระวังให้ดีนะ ถ้านุ่งแดงใส่แดงนะพร้อมเถอะไม่เป็นไรไปแน่ แน่ตอนนี้ไปบรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลายตั้งใจสมาทานศีลสมาทานกรรมฐาน แต่วันนี้เกือบแย่เป็นอารมณ์